สวัสดีค่ะ วันนี้คุณหมีมีเมนูข้าวผัดสมุนไพรมังสวิรัติมาฝากค่ะ เริ่มต้นด้วยนะคะ อากาศแบบนี้เราเป็นทางเลือกอย่างหนึ่งที่หันมารับประทานสมุนไพรไทย ให้มันเกิดความอบอุ่นในร่างกายนะคะ เริ่มต้นเราจะต้องเตรียมนะคะ มีตะไคร้ซอยค่ะพริกขี้หนูซอยค่ะ หอมแดงซอย กระเทียมซอยนะคะ ผิวใบมะกรูดซอยนะคะ แล้วก็ต้นหอมผักชีซอยค่ะ เริ่มต้นคุณแม่บ้านเตรียมไข่ไก่นะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยตัวซอสเห็ดหอมเจค่ะ ข้าวที่เราใช้ในวันนี้จะเป็นข้าว 3 อย่างปนกันนะคะ เป็นข้าวหอม ข้าวไรซ์เบอร์รี่ และข้าวกล้องค่ะ ตั้งกระทะร้อนเลยค่ะ นำสมุนไพรลงไปผัดกับไข่ไก่ก่อนนะคะ ใส่น้ำมันเพียงเล็กน้อยนะคะ ผัดให้ 3 ส่วนนี้เขา สุกดีก่อนนะคะ ตัวไข่ไก่แล้วก็เครื่องสมุนไพรของเรานะคะ คุณแม่บ้านก็พยายาม ละเลงตัวไข่ไว้นะคะ ให้ไข่เขาสุกนะคะ ต่อพอไข่สุกแล้วก็ได้กลิ่นหอมของตัวสมุนไพรแล้วนะคะ ก็ให้คุณแม่บ้านนะคะ ใส่ข้าวลงไปเลยค่ะ ไปผัดรวมกับไข่ไก่แล้วก็สมุนไพรอันนี้นะคะ ช่วงที่เราใส่ข้าวนะคะ พยายามบี้ตัวข้าวนะคะ ให้เม็ดเขากระจายกระจายนะคะ อย่าให้ติดกันเป็นก้อนนะคะ ตอนนี้เราก็ต้องให้ไข่สุกเป็นแพด้านล่างก่อนนะคะ เราจะเห็นตัวไข่เป็นตอนๆเลยนะคะ แล้วก็ด้านบนยังมีความเยิ้มๆอยู่ พอเราใส่ข้าวลงไปเนี่ยนะคะ คุณแม่บ้านก็ขยี้ตัวเม็ดข้าวนะคะ ให้มันติดกับตัวเนื้อไข่นะคะ แล้วก็ปรุงรสชาติดูให้ข้าวกับไข่ แล้วก็ตัวเครื่องสมุนไพรกลมกล่อมกันดีก่อนนะคะ สำคัญคือเปิดไฟแรงนะคะ ช่วงจังหวะที่เราจะต้องใส่เม็ดข้าวลงไปเนี่ย เม็ดข้าวเราจะโดดนิดๆนะคะ มันจะอร่อยหอมในกระทะมากนะคะ ถ้าเกิดคุณแม่บ้านผัดแล้วรีบร้อนเอาขึ้นนะคะ ข้าวจะเกาะกันเป็นก้อนแล้วไม่น่ารับประทานค่ะ เมนูนี้ก็ต้องใจเย็นแล้วก็ผัดให้ได้ข้าวได้ไฟก่อนนะคะ เราก็พยายามที่จะต้องบี้เม็ดข้าว ให้มันกระจ่างกระจ่างนะคะ อย่าให้เขาติดกันเป็นก้อนนะคะ อันนี้ที่เราเทลงไปนะคะ มันเป็นข้าวหอมมันเกาะกันเป็นก้อน เดี๋ยวเราก็ต้องพยายามบี้เม็ดข้าวนะคะ ให้เขาคลุกเคล้ากับตัวเครื่องไข่แล้วก็สมุนไพรเรา นะคะ พอเขาคลุกเคล้ากันได้ดีเม็ดข้าวนี่เรียงเม็ดดีแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เราถึงจะใส่ตัว หอมซอย ต้นหอมซอยกับผักชีซอยลงไปนะคะ ถ้าใส่ต้นหอมซอยผักชีซอยเนี่ยเป็นอันว่า เมนูข้าวผัดสมุนไพรเราเนี่ยก็สามารถยกเสิร์ฟได้เลยค่ะ เรามาเตรียมตัวเครื่องเคียงนะคะ ไม่มีอะไรมากค่ะ มีพริกขี้หนูซอย ใส่น้ำมะนาวบีบน้ำมะนาว แล้วก็เติมซีอิ๊วขาวเล็กน้อยนะคะ แล้วก็หั่นมะนาวก็ซอยแตงกวา ต้นหอมไว้รับประทานนะคะ คุณแม่บ้าน ก็จะได้เมนูที่รับประทานคลายหนาวได้นะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าท่านชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามได้ค่ะ ถ้าหากมีข้อสงสัยใดก็ใส่ข้อมูลไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ